สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการประกอบยางเรเดียลกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสไตล์ช่างบ้านนอกของเราก็ไม่มีแท่นงัดยางบ่มีงบประมาณที่จะไปซื้อกับเขาหรอก 20,000 30,000 นะครับสุดท้ายก็มาจบนี่แหละนะครับ ที่เหล็กงัดยางของเรานี่แหละนะครับ มาดูกันที่ว่ามันจะจบงานได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เทคนิคในขั้นตอนของการงัดยางนะครับ ก็หาอะไรก็ได้มารองวงล้อนะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดลงนะครับ งัดลงเหมือนกันกับงัดยางทั่วไปนี่แหละนะครับ ทุกท่านแต่ในวันนี้นะครับมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเนื่องละยางที่ผมซื้อมา แข็งนะครับ แข็งอย่างมากนะครับ แข็งจริงๆแข็งจังๆเลยแหละนะครับเพื่อนๆมันเป็นยางขอบแข็งนะไอตัวที่ผมซื้อมาวันนี้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ มันไม่มีตัวเลือกในการที่เราจะไปทำการเลือกซื้อยางนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญในก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ดันมีฝนตกซะด้วยนะครับอ้าวยางแข็งบวกฝนตกยิ่งแข็งไปกันใหญ่ละครับพี่น้องนะครับ มันก็เลยกลายเป็นงานยากกันสักนิดนึงนะครับ แต่ก็นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่ในขั้นตอนของการประกอบยางนะครับเฮียย่อยซ่าๆหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ เจอยางขอบแข็งเจอฝนตกนะครับ ก็นะครับว่าง่ายๆว่าเดิมทียางขอบแข็งถ้าเราจะประกอบเนี่ย เราจะเอาไปทิ้งตากแดดไว้ใช่ไหมนะครับ โดยปกติแล้วเทคนิคของผมผมก็จะทิ้งยางตากแดดไว้สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงให้ยางมันอ่อนตัวนะครับ ผมค่อยมาทำการงัดประกอบนะ แต่ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ โชคร้ายของผมซะเหลือเกินนะครับที่ซื้อยางมาก็ได้ยางแก้มแข็งนะครับ ยางขอบแข็งนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ก็มาเจอฝนตกด้วยนะครับ งานเข้าเลยทีนี้นะครับ นี่แหละนะครับ เราก็งัดยางเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละ เราก็ค่อยๆงัดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่านนะ เพราะว่าในเคสนี้ต้องบอก ตรงๆเลยนะครับ ว่างัดยากจริงๆนะครับ กินฝืดด้วยแหละนะครับ ทุกท่านนะ นี่นะครับ ก็ถามว่างัดได้ไหมมันก็งัดได้อยู่นะครับ แต่ก็อย่างัดห่างกันมากนักนะครับ ในช่วงที่เรางัดก็ควรจะ อยู่ไม่เกินประมาณความกว้าง1 นิ้วมือนะครับ ระยะห่างงัดครั้งแรกกับครั้งที่2นะครับ ไม่ควรจะห่างกันมากนะครับ ทุกท่านก็ งัดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ เวลางัดไปก็ดูด้วยนะครับว่ายาง นะครับ มันตกลงไปที่ขอบกระทะหรือเปล่านะครับ มันลงไปตรงกลางกระทะหรือเปล่า ถ้ามันไม่ลงไปกลางกระทะ มันจะงัดยาก มันจะงัดไม่เข้านะครับ อันนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ในขั้นตอนของการงัดยางนะครับ ถามว่างัดแล้วแม็กจะแตกแม็กจะดุ้งไหม นะครับแม็กจะถลอกไหมก็เท่าที่ทำมาก็ไม่ถลอกนะครับทุกท่านเอานะครับการใส่ยางฝั่งแรกก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ไม่ถือว่างานยากอะไรมากมายนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อหลังนะครับพอเป็นล้อหลังเนี่ยเวลาที่ผมใส่ยางนะครับผมก็จะใส่ตามลายปกตินี่แหละแต่ถ้ายางเส้นนี้เอาไปใส่กับล้อหน้าต้องใส่กลับด้านนะครับทุกท่านก็นะครับตามนั้นเลยนะครับเพราะว่าพิกัดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ location ที่ข้างยางเขาก็ระบุมาอยู่นะครับทุกท่านนะ นะครับวันนี้นะครับเมื่อกี้ผมไปขยับเขยื้อนไปโดน จุ๊บลมนะครับก็เลยเอาซิลิโคนทาบริเวณจุ๊บลมเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับเอาให้ชัวร์เลยนะครับเพื่อป้องกัน จุ๊บลมรั่วนั่นเองนะครับ เอาละ นะครับเมื่อเราแก้ไขปัญหาเรื่องของจุ๊บลมเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย อัดด้วย ซิลิโคนนะครับวันนี้ล้อก็ล้อดำนะครับผมก็ลืมซื้อซิลิโคนดำลืมซื้อกาวดำนะครับแต่ที่ได้มาแต่ที่มีอยู่ในร้านมันเป็นซิลิโคนขาวนะครับเป็นซิลิโคนเอามายิงขอบกระเบื้องนี่แหละนะครับทุกท่านนะมันก็เลยเป็นสีขาวนะครับ มีอะไรก็ใช้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับอ้าวลำดับต่อไปนะครับการงัดยางเข้าเนี่ยสำหรับยางเรเดียลนะครับก็ ท่านจะงัดด้านไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านแต่วันนี้นะครับผมก็ยังคงติดนิสัยอยู่เหมือนเดิมก็คือเวลางัดเข้าก็งัดตรงจุ๊บลมเวลางัดออกก็งัดตรงจุ๊บลมเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วนะครับส่วนใครจะงัดตรงไหนก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะ แต่ในขั้นตอนของการงัดเข้านี้นะครับผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านไม่แนะนำให้ใช้ ท่อน้ำ สายยางน้ำมารองวงล้อนะเพราะว่ามันจะหลุดเข้าไปข้างในนะครับทุกท่านนะ อันนี้แนะนำเลยถ้าจะเอามารองนะครับก็ต้องเอาชิ้นใหญ่ชิ้นยาวเลยนะครับถ้าตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบผมนี้มันจะหลุดเข้าไปข้างในนะ ขี้เกียจล้วงเอาออกนะครับทุกท่านเอาละนะครับวิธีการงัดก็เหมือนกันกับงัดยางทั่วไปนั่นแหละนะครับ ไม่ได้มีข้อแตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับเวลาที่ผมทำการงัดผมก็จะพยายามขึ้นไปยืนบนยางแบบนี้เพื่อให้ยางมันตกขอบลงไปอยู่ตรงกลางเพราะว่าไอ้เจ้ายางเส้นนี้นะครับ ขอบยางทั้งสองด้านมันจะ เขาเรียกว่ามันกางออกข้างนอกนะครับ มันกางออกข้างนอกนะครับมันไม่ได้หุบตัวเหมือนยางบางยี่ห้อนะครับซึ่งข้อดีของยางที่มีลักษณะแบบนี้เวลาที่มันกางออกข้างนอกเนี่ย เติมลมปุ๊บนะครับมันจะขึ้นขอบปั๊บนะครับถ้ายางกลางออกแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาที่เราใส่ยางนี่แหละงัดยางเข้านี่แหละนะครับ ไอ้ยางที่มันกลางๆออกเนี่ยนะครับทุกท่านที่มันกลางตัวออกเนี่ยนะครับมันมักจะตกลงไปด้านล่างแล้วก็จะไปขี่บนขอบกระทะล้อทำให้เรางัดยากดังนั้นเวลาที่เราทำการงัดยางไปเนี่ย นะครับเราก็ต้องนะครับพลิกกลับด้านมานะครับบีบให้ยางมันตกขอบด้วยถ้ายางไม่ตกขอบมันจะงัดยากก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับทุกท่านเวลาเรางัดเราก็จะรู้เองแหละครับว่า มันงัดไปต่อได้หรือไม่ได้ถ้างัดไปแล้วมันสุดนะครับก็ต้องถอนเหล็กงัดยางกลับมาก่อนแล้วก็มาทำการเช็คก่อนนะครับว่า ยางจุดไหนที่มันยังไม่ตกขอบนะครับเพราะว่าเวลาที่เรางัดไปเนี่ยยางมันมักจะขึ้นไป ขี่บนขอบกระทะล้อนะครับนี่นะครับวันนี้ผมก็ต้องมาเหยียบให้มันตกขอบนะครับทุกท่านนะก็ต้องเหยียบต้องกดให้มันตกขอบแหละนะครับมันถึงจะงัดต่อไปได้นะครับ อันนี้ผมพยายามทำช้าที่สุดแล้วนะเพื่อว่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูทันนะครับทุกท่านนะถ้าทำเร็วไปเดี๋ยวก็ว่าดูไม่ทันอีกแล้ว นะครับอันนี้นะครับเมื่อเรากดยางให้ตกขอบแล้วเราก็จะงัดไปต่อได้นะครับทุกท่านนี่นะครับเห็นไหมมันก็จะอ่อนตัวมันก็จะย้วยให้นะครับมันก็จะมีระยะให้ตัว นะครับ นะครับก็อันนี้ก็ค่อยๆงัดไปเรื่อยๆนะครับมันก็เข้าไปแบบนี้นะครับงัดแบบสบายใจเลยนะครับเอาละนะครับเมื่อเรางัดมาถึงตรงนี้นะครับเหลือนิดนึงนะครับตรงนี้ก็นะครับกำลังจะตกขอบแล้วตกลงไปแล้วนะครับทุกท่านนะ ก็นะครับสรุปได้ว่าใช้เหล็กงัดยางงัดเข้าแล้วก็งัดออกได้เป็นปกติเหมือนกับยางรถทั่วไปนะครับสำหรับยางเรเดียลนะแต่ในขั้นตอนของการใส่เนี่ยต้อง ออกแรงนิดนึงนะครับต้องพลิกไปพลิกมากดยางให้ตกขอบอยู่ตลอดเวลาเราถึงจะงัดเข้าได้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปยางตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นยางขอบแข็งนะครับทุกท่านเป็นยางขอบแข็งมันก็เลยงัดยากสักนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นวันที่ฝนตกวันที่ไม่มีแดดด้วยนะครับยางมันไม่อ่อนตัวนะครับ เอาล่ะในเคสนี้นะครับเมื่อผมใส่ยางเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ใช้ซิลิโคนนะครับใช้ซิลิโคนยิงลงไปนะครับยิงซิลิโคนลงไปที่ขอบของยางนะครับจุดที่มันจะสัมผัสกันกับกระทะล้อนะครับ ว่าง่ายๆว่าขอบยางเนี่ยขอบยางขอบกระทะล้อเรายิงซิลิโคนไว้แล้วนะครับทีนี้เราก็นะครับทำการเติมลมเข้าไปนะครับซิลิโคนขาวๆก็จะปรี๊ดออกมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับอันนี้นะครับเราเติมลมเข้าไปแล้วนะครับเวลาเติมลมเนี่ย ปั๊มลมจะต้องแรงจะต้องเร็วเท่านั้นนะครับ ถึงจะดันยางให้ขึ้นขอบได้นะครับ หลังจากที่เราใช้ลมดันยางให้ขึ้นขอบแล้ว ทีนี้ก็เป็นการเติมลมตามปกติธรรมดาเรานี่แหละนะครับ ผมจะเติมเข้าไปนะครับที่ 60 ปอนด์ นะครับอันนี้เติมไล่ลมให้ไล่ยางให้ขึ้นขอบนะ ผมจะเติมเข้าไป 60 ปอนด์นะครับ ถ้าขึ้นขอบที่ 60 ก็เอาแค่นั้นนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นก็ต้องเพิ่มไปที่ 80 ปอนด์นะครับ หลังจากที่เราเติมลมยางเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ เก็บรายละเอียดโดยการเช็ดซิลิโคนออกนะครับ เมื่อเราเช็ดซิลิโคนออกล้างซิลิโคนออกนะครับ เราก็จะเอายางมาจุ่มน้ำแบบนี้ เพื่อเช็ครอยรั่วนะครับ เมื่อเราทำการเช็คแล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยลมยางออกนะครับ ในเคสนี้ผมก็จะเติมลมไว้ที่ 41 PSI นะครับ 41 ปอนด์นั่นเองนะครับทุกท่านสำหรับยางเส้นนี้นะครับ เพราะว่าตามสเปคของยางเขากำกับมาที่ 41 ปอนด์นะครับ ถ้าจะให้ผมไปเติม32 35 ปอนด์คงไม่เอาแล้วล่ะนะครับทุกท่านนะมันขี่ไม่สะดวกนะครับทุกท่านถ้าลมยางแข็งมันอาจจะสั่นสะเทือนนิดนึงแต่ว่ามันขี่ง่ายคล่องตัวกว่าเยอะนะครับทุกท่านเอาละนะครับในเคสนี้ก็ นะครับจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็มาเอายางเรเดียลมางัดให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการเปลี่ยนยางเรเดียลเองนะครับจุบลมจุบเลดก็ไม่รั่วนะครับทั้งที่